อีกไม่เกิน สอง อาทิตย์ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน รับเงินอีก สองพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบมาตรการจ่ายเงินคนละ สามพัน บาท ก็คือจ่ายเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ก็จะจ่ายตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะจ่ายให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ซึ่งก็มีผู้มีสิทธิ์ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คนนะคะ ซึ่งการจะได้รับเงินนี้นะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เงินก็จะโอนเข้าบัตรคนจนได้เลยนะคะสำหรับเงินตรงนี้นะคะ ก็จะจ่ายให้กับผู้ที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาอื่นๆจากทางภาครัฐนะคะ เช่นเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็เงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ได้รับเงินเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็เงินเกษตรกรแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้รับเงิน สามพัน บาทนี้นะคะ ซึ่งก็จะจ่ายให้เดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็จะจ่ายให้ สองพัน บาทเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการทบยอดของเดือนพฤษภาคมเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เดือนกรกฎาคมก็จะจ่ายอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งเงิน สองพัน บาทนะคะ ก็จะพร้อมโอนเข้าบัตรคนจนในปลายเดือนนี้นะคะสำหรับวันจ่ายเงิน สองพัน บาทนั้นนะคะ ก็ยังไม่มีวันที่แน่นอนที่แน่ชัดนะคะว่าจะจ่ายเงินให้วันไหนนะคะ แต่ก็มีข่าวนะคะว่าจะจ่ายให้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งก็จะรวบให้ สองพัน บาทเลยนะคะ ถ้าหากว่าทางช่องของเรานะคะ ทราบข่าวว่าจะมีการโอนเงิน สองพัน บาทให้วันที่เท่าไหร่นะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำเสนอข่าวมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ